คนที่เกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะฮะช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่จะต้องขยันมากขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าโอกาสดีๆมีมุมที่จะมีเข้ามาครับณขณะนี้ครับมีดาวดวงหนึ่งครับเรียกว่าพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์นะฮะในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่ายศศักดิ์อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์ครับซึ่งดาวดวงนี้ฮะเป็นตัวแทนเรื่องของชื่อเสียงนะฮะเกียรติยศครับและดาวดวงนี้ครับมีผลอย่างมากครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมครับแปลว่า คุณทำอะไรก็ตามทีณขณะนี้ตั้งใจทำนะฮะมันจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณครับและบวกกับอะไรดาวเกี่ยวกับงานของท่านณขณะนี้ครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงมหาจักรคือตัวแทนเรื่องของความวิริยะนะอุตสาหะนำพาสุดท้ายจะก่อเกิดความสำเร็จให้กับตัวคุณเองครับเพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะทำงานงานนั้นนะ ยากหนักหนาแต่สุดท้ายคุณจะก้าวผ่านมันไปได้อาจจะโดนนะคนที่คุยกันนะครับนะ มาจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้คู่ค้าคู่ขายปัญหาเยอะแต่สุดท้ายเขาก็จะยอมรับในฝีมือของคุณณขณะนี้บางคนเจอเจ้านายที่แม่งเยอะเหลือเกินนู่นนี่นั่นนะฮะพร้อมที่จะบ่นพร้อมที่จะด่าคุณแต่สุดท้ายที่สุดปุ๊บด่าไม่ได้ก็ผลงานมันชี้ชัดไงว่าเราทำมาออกมาดี นะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามทีที่เป็นปัญหาอย่าท้อเพราะจุดหมายปลายทางคุณจะมีชื่อเสียงและมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ครับมันจะส่งผลต่ออะไรส่งผลต่อเรื่องเกี่ยวกับรายได้ครับดาวการเงินของท่านนะฮะเรียกว่าพระอาทิตย์เหมือนกันนั่นแหละนะฮะในช่วงก่อนหน้านะฮะมีตำแหน่งโดดเด่นนะฮะหลังจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปมีตำแหน่งภาษาหมอดูเขาเรียกเกษตราธิบดีนะฮะแปลว่ามั่นคงครับ มั่นคงนะ เงินนะที่มีเข้ามานะก็จะมีมุมที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนก็เงินเดือนเท่าเดิมถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะหรือต้องกินค่าคอมมิชชั่นหรือเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์นะครับนะช่วงนี้ก็จะกลับมาคึกคักนะในช่วงนี้นะรายได้ก็จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำลูกค้านะเก่าเข้ามาลูกค้าใหม่ก็เข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ก่อเกิดเป็นเรื่องของรายได้เข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้มีมุมปรากฏอย่างชัดเจนนะครับเรื่องของนะฮะความรักครับตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นิดหน่อยครับต้องพึงระวังไว้เรื่องของการทำงานกับเรื่องชีวิตคู่มันอาจจะสวนทางกันในขณะนี้ทำงานหนักจนเกินไป จนลืมใช้เวลากับคู่ครองหรือคนรักนะครับอาจทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา หรือต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงนะจากเรื่องเก่าจากเรื่องปัจจุบันนะครับนะเป็นปัญหาได้ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรนะครับใจร่มๆเป็นการดีที่สุดนะครับหรืออีกมุมหนึ่งครับถ้าคุณเป็นคนโสดอาจารย์ก็แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะอยู่กับงานนะเพื่อได้เงินนะครับจะตอบโจทย์มากกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นมุมที่ดีที่สุดนะครับผมตามนี้นะฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของท่านเองนะฮะนัดหมายปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ @horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ